เหรียญครุฑ1บาทปี 2517 เหรียญนี้ FC ร้านปาหนันส่งมาขายครับซึ่งเรามีการประเมินราคาไว้นะครับบอกเลยว่าร้านของเรานั้นรับซื้อเหรียญหนึ่งไม่ต่ำกว่า 2,000 บาท สูงสุดนะครับคุณอาจจะได้หลักหมื่นเลยทีเดียวนะครับขอแค่คุณดูข้อมูลของเรานะครับ สวัสดีครับสวัสดี FC ของร้านปาหนันที่รักทุกท่านครับผมปุณพัฒน์ศิระเรืองวันนี้เจ้าของร้านปาหนันนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมานะครับมายกตัวอย่างให้ดูนะครับเหรียญหนึ่งนะครับที่ FC เขาดูข้อมูลของเราจากนั้นเขาก็ติดต่อและส่งมาขายผมขอยืนยันว่าอะไรที่ผมประกาศรับนั้นยืนยันว่าผมรับซื้อจริงๆนะครับขอให้ตรงตามที่เรารับนะตรงตามที่เรารับนะครับดูข้อมูลของเรานะครับบอกเลยว่าเราไม่มีนะครับไม่ทำใบรับรองใบรับประกันใดๆทั้งสิ้นระวังเดี๋ยวนี้มีมิจฉาชีพปลอมเป็นเราเยอะนะครับนะเนื่องจากว่าเราค่อนข้างจะดังครับได้รับความเชื่อถือจากนะคนในวงการนะได้รับการเชื่อถือจากคนที่เขานะเล่นเหรียญอยากหาของมาขายเพจปลอมเยอะแยะมากมายเลยนะถ้าติดต่อนะติดต่อผมก็คือต้องติดต่อเพจผมนะครับซึ่งติดต่อเพจผมก็มาทางนี้เลยนะ Facebook ปาหนันนะครับ Line @ปาหนัน888นะครับอย่าลืมเครื่องหมายนะ Line แอดด้วยนะ @ปาหนัน888นะครับซึ่งส่งภาพมาประเมินราคาก่อนนะจะมีนะแอดมินเนี่ยเขา ตกลงประเมินราคากันนะแล้วก็จากนั้นก็ค่อยส่งมานะครับถ้าเกิดคุณไม่มีประเมินราคานะครับไม่มีรหัสของแอดมินนั้นนะครับบอกเลยว่าเราไม่รับผิดชอบใดๆทั้งสิ้นนะครับอ่ะเรามาพูดถึงเกี่ยวกับเหรียญนี้นะ
ก่อนจะเข้าเนื้อหา อย่าลืมกดติดตาม กดแจ้งเตือน ช่องปาหนัน Official กันด้วยนะคะ
นี่คือเหรียญ1บาทครุฑปี 2517 ครับเหรียญบาทครุฑนั้นนะครับทำมาแค่รุ่นเดียวนั่นแหละปี 2517 นะแล้วก็จากนั้นนะครับก็มีการนำออกมาใช้นะครับหลายต่อหลายปีเนาะจนมีการมานะเปลี่ยนแปลงเหรียญ1บาทเนาะจากเหรียญ1บาทครุฑเนี่ยนะประมาณ3ปีเนาะที่ใช้มาแล้วก็มาเปลี่ยน1บาทเป็นปี 2520 ก็จะมาเปลี่ยนเป็น เหรียญเรือหงส์ที่หลายคนรู้จักกันเองครับแต่นะ1บาทปี 2517 เนี่ยนะครับนะก็ต้องบอกเลยว่ารุ่นนี้นะครับจำนวนการผลิตนั้นค่อนข้างจะเยอะนะวันนี้ผมอ้างหนังสือเล่มนี้เลยครับนี่คือหนังสือนะครับเหรียญกษาปณ์ไทยนะครับซึ่งให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องเหรียญไว้นะฮะนำมาอ้างอิงได้นะครับซึ่งเหรียญ1บาทครุฑนะจำนวนการผลิตนะจำนวนการผลิตเนี่ยบอกเลยว่าผลิตนะมากถึง 248,978,000 เหรียญ นี่นะครับ มีการใส่ไว้นะครับมีการใส่ไว้นะครับค่อนข้างที่จะ ผลิตเยอะเหมือนกันนะผลิตเยอะเหมือนกันนะแต่ก็สู้เรือหงไม่ได้หรอกเรือหงประมาณ500กว่าล้านใช่ไหมล่ะอันนี้ก็ประมาณ200กว่าล้านก็ครึ่งต่อครึ่งก็ไม่แปลกใจเนาะที่มันก็ค่อนข้างจะหายากกว่าเหรียญบาททั่วไปเหมือนกันนะครับสำหรับเหรียญ1บาท เหรียญนี้1บาทเหรียญนี้นะ FC ของเรานะส่งมาขายนะครับซึ่งผู้ที่ส่งมานะครับคือคุณชราวุฒินะครับคุณชราวุฒิจากจังหวัดขอนแก่น ส่งมาเนาะโดย แอดมินที่เขาประเมินราคาให้ไปเนี่ยนะแอดมิน004แอดมินน็อตนะครับซึ่งดูแลนะทางไลน์อยู่แน่นอนว่านะพี่ท่านเนี่ยนะครับส่งมานะครับภาพมาประเมินราคาทางไลน์นั่นเองครับสำหรับใครมีเหรียญนี้นะครับนะใครมีเหรียญนี้ยืนยันว่าเรารับซื้อจริงนะครับแต่คุณต้องศึกษาก่อนนะครับว่าแบบไหนที่ผมรับซื้อนะครับเพราะว่าอย่างถ้าไม่ตรงตามรับหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็ไม่ซื้อนะเพราะว่าหลายคนนะเอาแบบธรรมดามานะเอาหลายคนเริ่มคิดละแบบธรรมดาคืออะไรนะครับนะแบบธรรมดาคืออะไรแบบธรรมดาเป็นแบบไหนนะครับสำหรับแบบธรรมดาอย่างที่บอกละเป็นแบบทั่วไปเนาะซึ่งร้านปาหนันเราขายกันปัจจุบันก็เหรียญนึงน่ะไม่เกินหรอกนะไม่เกินหรอก ไม่เกินเอาแบบสภาพที่ผ่านการใช้มาไม่เกิน50บาทหรอกไม่เกิน50บาทหรอกถ้าเป็นสภาพที่นะถ้าเป็นสภาพที่ไม่ผ่านการใช้สวยๆหรืออะไรเงี้ยราคาเล่นกันปัจจุบันก็ราวๆประมาณ200กว่าเลยมานี้แล้วแต่ช่วงเนาะราคาก็จะมีขึ้นลงตามช่วงนะครับนะสำหรับเหรียญนี้นะครับนะฮะผมก็นะใครมีวันนี้ก็พิมพ์มาได้เลยมานะมีครับมีค่ากันได้เลยนะพิมพ์มาก่อนเลยนะพิมพ์มาเลยระหว่างที่คุณกำลังพิมพ์อยู่นั้นให้คุณดูตามนี้นะครับดูตามนี้นะครับแล้วบอกเลยว่าเราเจอจริงๆนี่นะ นี่ครับ เนี่ยนะ ทำให้เหรียญนี้ถึงมีราคามีคนอยากเป็นเจ้าของเยอะทำให้ราคาพุ่งไปสูงสวยๆเนี่ยอาจจะหลักหมื่นกันเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าเหรียญนี้นะครับเหรียญนี้ครับนะเป็นเหรียญที่เหมาะที่จะไปขึ้นคอได้ แขวนขึ้นคอได้นะครับเหรียญเดียวนะครับนะแล้วด้านหัวด้านก้อยหันขึ้นทางเดียวกัน เห็นไหมด้านหัวด้านก้อยหันขึ้นทางเดียวกันนะครับแล้วศูนย์กลางอยู่ที่ดอเด็กคำว่าเดชนะ ต้องดูศูนย์กลางนะครับซึ่งนะบางทีก็จะเจอเอียงเนาะเอียงเนี่ยนะราคาคนอาจจะนะ drop ลงมานะไม่แพงเท่าไหร่นะแต่ถ้าเกิดอย่างตรงๆเป๊ะๆอะไรอย่างนี้นี่คนเล่นกันเยอะครับ คนเล่นกันเยอะ มีคนอยากได้เยอะครับผมบอกเลยตั้งแต่ผมประกาศรับซื้อมาผมอาจจะได้ไม่ถึง10เหรียญด้วยซ้ำเลยนะไม่คุ้นเลยนะเพราะว่านานๆทีจะเจอหนึ่งถ้าปีหนึ่งเจอกันสักเหรียญ2เหรียญอะไรอย่างเงี้ยที่มาเนี่ยนะความยากของการหาเหรียญนี้คือทำให้คนเชื่อว่าเรารับซื้อจริงมันยากเพราะอะไรเพราะว่าอย่างมันมีมิจฉาชีพเข้ามาเยอะ นะมีหลอกเข้ามาเยอะมันทำให้หลายคนเนี่ยนะขาดความเชื่อมั่นว่าจะขายเหรียญได้แต่ร้านเรายืนยันว่าคุณสามารถขายได้จริงครับสามารถส่งมาประเมินราคาแล้วก็ขายกับเราได้นะครับไม่มีใบรับรองใบรับประกันใดๆทั้งสิ้นนะครับนะไม่มีเงื่อนไขอะไรนะครับตรงตามที่เรารับนั่นแหละง่ายๆเงื่อนไขนะตรงตามที่เราประกาศรับซื้อเนี่ยอย่างเนี้ยหัวกับก้อยหันขึ้นทางเดียวกันแบบนี้ ราคารับซื้อไม่ต่ำกว่า 2,000 บาทครับนะสูงๆนะสูงๆนะครับอาจจะได้เป็นหลักหมื่นเนี่ยนี่คือว่ามันไม่สวยนะนี่ก็ถือว่าเรือนนะเนี่ยก็ไม่ต่ำกว่า 2,000 บาทอยู่แล้วไม่ต่ำกว่า 2,000 บาทอยู่แล้วขอแค่เป็นของแท้ระวังนะเดี๋ยวนี้มีปลอมมิจฉาชีพมาทำปลอมนะถ้าคาบไม่ใช่เงาเงาแวบแวบล้างมานี่อันตรายนะให้รู้ไว้ก่อนเลยว่าอันตรายนะครับถ้าใครมีแบบนี้ก็ติดต่อเข้ามาแล้วกันนะครับนะผมยืนยันว่าผมรับซื้อจริงๆนะฮะหายากนานๆมาทีนะครับ วิธีติดต่อผมไม่ยากหรอกนะ Facebook ปาหนันเนี่ยง่ายๆเลยมันจะมีช่อง inbox อ่ะ inbox ก็ส่งภาพมาเมื่อราคาไม่งั้นก็ใครถนัดทางไลน์ก็ไลน์อ่ะนะไลน์แอดอ่ะที่ว่าค้นหาชื่อเนี่ยแอดปาหนัน88อ่ะก็ส่งมาประเมินราคาได้นะครับร้านของเรานั้นเปิดตั้งแต่ช่วงเวลา 9 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับไม่มีใบรับรองใบรับประกันค่าทำและทั้งนี้ไม่มีเดี๋ยวนี้มิจฉาชีพนะประเทศเพื่อนบ้านหลอกเรานั้นล่าสุดก็มีมาบอกผมว่าฉันโดนหลอกมา599โอ้โหนะเหนื่อยจริงๆนะ